สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยนะครับสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องของคำสรรพนามนะครับนักเรียนพร้อมหรือยังครับ อ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ คำสรรพนามนะครับหมายถึงคำที่ใช้แทนคำนามชนิดต่างๆเพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามซ้ำอีกครั้ง นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะครับว่าคำนามคืออะไรนะครับนักเรียนจำความหมายของคำนามได้ไหมครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะครับคำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อ คนสัตว์สิ่งของสถานที่นั่นเองนะครับ แล้วคำสรรพนามมันใช้แทนคำนามอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ จากตัวอย่างที่คุณครูนำมานะครับก็จะเป็น ตัวอย่างที่ กำลังกล่าวถึงคนสองคนกำลังพูดสนทนากันนะครับ คนที่หนึ่งนะครับชื่อโตมอนะครับเขาพูดว่าผมอยากไปโรงเรียนแล้วนะครับกับคนที่สองนะครับชื่อตะวันเขาพูดว่าฉันก็อยากไปโรงเรียนเหมือนกัน อ่ะอันดับแรกเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนลองหาซิครับว่าในประโยคนี้นะครับที่คุณครูนำมามีคำนามคำว่าอะไรบ้าง นะครับ ทบทวนอีกทีนะครับคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ในประโยคนี้มีชื่อคนไหมครับ มีนะครับมีชื่อคนชื่อว่าโตมอนกับชื่อว่าตะวันนั่นเองนะครับและคำที่ใช้เรียกชื่อสถานที่มีไหมครับ อ่ะมีนะครับก็คือคำว่าโรงเรียนใช่ไหมครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเราทราบแล้วว่ามีคำนามคำว่าโตมอนตะวันแล้วก็โรงเรียนนะครับอ่ะอันดับต่อไปนะครับ เราลองดูสิครับว่าคำไหนที่มันสามารถใช้แทนคำนามได้บ้าง คำที่ใช้แทนคำนามได้คือคำว่า คำว่าอะไรครับ คำว่าผมกับคำว่าฉันนั่นเองเพราะฉะนั้น คำว่าผมกับคำว่าฉันมันใช้แทนคำว่าอะไรคำว่าผมในที่นี้ก็หมายถึงโตมอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่าผมจึง เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามก็คือคำว่าโตมอนส่วนคำว่าฉันก็ถือว่าเป็นคำสรรพนามเช่นเดียวกันเพราะคำว่าฉันในที่นี้ใช้แทนคำว่าตะวัน อันนี้ก็คือหน้าที่ของคำสรรพนามนั่นเองนะครับใช้แทนคำนาม เดี๋ยวเรามา ดูซิครับว่าคำสรรพนามมันแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ชนิดนะครับคำสรรพนามแบ่งออกเป็น ห้าชนิดนะครับชนิดที่หนึ่งบุรุษสรรพนามชนิดที่สองคำสรรพนามชี้เฉพาะ ชนิดที่สามคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะสี่คำสรรพนามถามและห้าคำสรรพนามแยกฝ่ายเดี๋ยวเรามา เรียนกันนะครับว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันมีวิธีการสังเกตยังไงหรือการใช้อย่างไรนะครับ อ่ะมาเริ่มที่ชนิดที่หนึ่งบุรุษสรรพนามนะครับบุรุษสรรพนามเขาก็จะถูกแบ่งย่อยออกเป็นอีกสามชนิดนะครับชนิดที่หนึ่งบุรุษสรรพนามที่หนึ่งนะครับแทนตัวผู้พูดเช่นผมฉันข้าพเจ้านะครับอ่ะมาดูตัวอย่างประโยคนะครับตัวอย่างประโยคก็คือผมกำลังตั้งใจทำการบ้านคำสรรพนามหรือบุรุษสรรพนามที่หนึ่งก็คือคำว่าผมนะครับต่อไปบุรุษสรรพนามที่สองแทนตัวผู้ฟังนะครับก็จะมีคำว่าเช่นคำว่าท่านเธอคุณและบุรุษสรรพนามที่สามแทนตัวผู้ถูกกล่าวถึงก็จะมีเช่นคำว่าเขามันเขานะครับสรุปง่ายๆก็คือบุรุษสรรพนามเราจะแบ่งออกเป็นสามบุรุษคือผู้พูดตอนนี้คุณครูกำลังพูดอยู่คุณครูก็จะใช้คำที่แทนตัวคุณครูว่าผมฉันข้าพเจ้านะครับตอนนี้นักเรียนกำลังฟังอยู่นะครับแทนตัวผู้ฟังนะครับครูก็จะใช้แทนคำนักเรียนว่าท่านเธอคุณและผู้ที่ถูกกล่าวถึงก็คือไม่ได้อยู่ในการสนทนาด้วยนะครับแต่เรากล่าวถึงเขาคนนั้นใช่ไหมครับเราก็จะใช้แทนคำว่าเขามันแล้วก็เขานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือบุรุษสรรพนามนะครับต่อไปคำสรรพนามชนิดที่สองนะครับคำสรรพนามชี้เฉพาะซึ่งคำสรรพนามชี้เฉพาะก็จะประกอบไปด้วยคำว่านี่นี้นั่นนั้นแล้วก็โน่นโน้นนะครับถ้านักเรียนเจอคำเหล่านี้นะครับอยู่ในประโยคนักเรียนสามารถตอบได้เลยว่าคำเหล่านี้เป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคนะครับตัวอย่างประโยคนะครับนี่คือดินสอของฉันนะครับอ่ะเวลาเราพูดประโยคนี้เราก็อาจจะต้องหยิบดินสอขึ้นมาหรือว่าชี้ไปที่ดินสอใช่ไหมครับเพื่อเป็นการชี้เฉพาะนะครับเราถึงจะเข้าใจนะครับถ้าอยู่ดีๆเราพูดขึ้นมาว่านี่คือดินสอของฉันแต่เราไม่ได้หยิบขึ้นมาหรือเราไม่ได้ชี้เลยเราก็ไม่รู้ว่าดินสอแท่งไหนใช่ไหมครับอ่ะต่อไปนะครับตัวอย่างประโยคที่สองนะครับโน่นเป็นบ้านของครูปอนะครับเห็นไหมครับเวลาเราพูดประโยคนี้เราก็ต้องใช้มือชี้ไปด้วยว่าบ้านหลังไหนใช่ไหมครับมันถึงจะเป็นการชี้เฉพาะนั่นเองนะครับต่อไปคำสรรพนามชนิดที่สามคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะนะครับคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะก็จะใช้คำว่าใครๆคำว่าอะไรแล้วก็คำว่าที่ไหนนะครับ มาถึงข้อนี้เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้แทนคำอะไรนะครับนักเรียนคำที่ใช้แทนคำนามนะครับคำนามก็ประกอบคำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่อ่ะเรามาดูนะครับว่าสามคำนี้เขาใช้แทนคำนามอย่างไรนะครับใครๆในที่นี้นักเรียนคิดว่าใช้แทนคำนามที่เป็นชื่อของคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ครับใครๆในที่นี้ใช้แทนคนนะครับอะไรในที่นี้ก็หมายถึงสิ่งของและที่ไหนก็หมายถึงสถานที่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับใครๆก็ทำได้นะครับจากประโยคนี้นะครับใครๆในที่นี้ก็หมายถึงคนนะครับระบุไหมครับว่าเป็นคนไหนไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นคนไหนนะครับสังเกตไหมครับว่าถ้าเป็นคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะเนี่ยมันจะไม่ระบุว่าเป็นคนไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูไปตัวอย่างประโยคต่อไปนะครับอะไรก็ไม่อยากได้ระบุไหมครับว่าเป็นสิ่งไหนไม่ระบุนะครับและสุดท้ายนะครับที่ไหนฉันก็ไปได้ระบุไหมครับว่าเป็นสถานที่ไหนไม่ได้ระบุนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะนะครับเราจะไม่ระบุว่าเป็นคนไหนสิ่งไหนหรือสถานที่ไหนนั่นเองนะครับและวิธีการดูคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะก็จะมีคำว่าใครใครอะไรแล้วก็ที่ไหนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะนะครับอ่ะต่อไปนะครับคำสรรพนามชนิดที่สี่นะครับคำสรรพนามถามนะครับก็จะประกอบไปด้วยคำว่าใครอะไรที่ไหนคุ้นๆไหมครับสามคำนี้อ่ะเหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านี้เลยนะครับเหมือนกับคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะเลยแต่วิธีการใช้มันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจฟังนะครับว่าสามคำนี้สำหรับคำสรรพนามถามเนี่ยใช้อย่างไรนะครับอ่ะตัวอย่างประโยคที่หนึ่งใครจะไปเที่ยวทะเลตัวอย่างประโยคที่สองอะไรอยู่ในกล่องตัวอย่างประโยคที่สามที่ไหนน่าไปเที่ยวอ่ะในสามประโยคนี้มีคำว่าใครคำว่าอะไรคำว่าที่ไหนนะครับนักเรียนลองสังเกตสิครับว่าสามประโยคนี้มันเป็นประโยคอะไรครับใครจะไปเที่ยวทะเลอะไรอยู่ในกล่องที่ไหนน่าไปเที่ยว สามประโยคนี้เป็นประโยค คำถามนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสอดคล้องกับชื่อของคำสรรพนามนะครับ ก็คือคำสรรพนามถาม เพราะฉะนั้นถ้าสามคำนี้ไปประกอบกับประโยคไหนและเป็นคำถาม แสดงว่าประโยคนั้นใช้คำสรรพนามถามอยู่นั่นเองนะครับ อ่ะเผื่อใครงงนะครับ เดี๋ยวคุณครูมาเปรียบเทียบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะกับคำสรรพนามถามนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับ มันใช้คำว่าใคร อะไรที่ไหนเหมือนกันเลยทั้งสอง ทั้งสองคำสรรพนามนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะเนี่ย มันจะเป็นประโยคบอกเล่า ไม่ต้องการคำตอบนะครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นคำสรรพนามถามเนี่ย มันจะเป็นประโยคคำถามซึ่งต้องการคำตอบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งสองชนิดนี้นักเรียนต้อง จำให้แม่นนะครับว่า ชนิดไหนใช้อย่างไรนะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับคำสรรพนามชนิดที่ห้านะครับคำสรรพนามแยกฝ่าย นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยคำว่า ต่างกับคำว่ากันนะครับอ่ะลองดูตัวอย่างประโยคนะครับ ตัวอย่างประโยคก็คือ ประโยคที่หนึ่งต่างคนต่างเดินนะครับ คำว่าต่างก็จะอยู่ใน ประโยคด้วยนะครับ และประโยคที่สองไปโรงเรียนด้วยกันนะครับ ก็คือคำว่ากัน สรุปก็คือคำสรรพนามแยกฝ่ายเนี่ยอาจจะเป็น มีเจตนาอยู่ด้วยกันสองเจตนาด้วยกันนะครับ คือเจตนาที่หนึ่งต่างคนต่างทำ นะครับ กับเจตนาที่สองคือทำด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วมักจะใช้คำว่าต่างกับคำว่ากัน นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องคำสรรพนามนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหานะครับ แล้วก็ตั้งใจทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ